ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวคันนี้ครับเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับผมคันนี้จะไปแม่ฮ่องสอนนะครับผมเดี๋ยวรถสไลด์นะครับผมจะมารับพรุ่งนี้นะครับตอนเช้านะครับผมคันนี้นะครับผมเป็น Ford Ranger ตัว XLS นะครับผมแต่งเป็นหน้าเหล็กนะครับของ TWI นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับผมก็จะมีนะผมตัวกันไฟนี้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นคานเหล็กนะครับเพิ่มเข้ามานะครับผมเป็นกันชนที่รับนะครับเข้ากับตัว Ford Ranger ของเราเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ XLS นะครับราคา 924,000 บาทนะครับผมแล้วก็ มาดูโปรโมชั่นนะครับอยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะครับผมเหมือนคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับผมอันนี้แต่งสีดำดุๆนะครับผมสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนนะครับผมตัวนี้นะ น้องเขานะครับผมก็จะเน้นเป็นตัวกระทิงนะครับผมพอดีคันนี้นะครับลูกค้านะครับอยู่ที่เกาหลีนะครับผมสั่งรถนะครับผมจะให้ผมไปส่งที่บ้านเลยนะครับผมลูกค้าก็ไม่ได้เห็นหน้าผมนะครับผมก็คุยกันทางออนไลน์นะครับผมลูกค้าลองมาพิสูจน์นะครับลูกค้าทำไมต้องมั่นใจนะครับออกรถกับเรานะครับผมคันนี้ก็ เป็นขีบนะครับผมเป็นกระทิงนะครับผมน้องอยากได้เป็นตัวกระทิงนะครับผมสกู๊ปฝากระโปรงแล้วก็มีขีบแดงมีคำอะคริลิกคำว่า Ranger ด้วยนะครับผมตัวนี้ส่วนกัน กระจังหน้าตัวนี้ฟอนต์ FORD นะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟนะแต่เนี้ยจะบางหน่อยนะครับผมแต่มีคานเหล็กบังนะครับผมตัวนี้ก็มีไฟแล้วก็ด้านในนะครับผมก็จะเป็นลูกเล่นนะครับผมสีน้ำเงินกับสีแดงด้วย ถึงจะ บางนะครับผมแต่เราก็จะทำเฉดสีตัดนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเงาแล้วก็พระเอกของงานนี้นะครับชุดหน้าเหล็กตัวนี้นะครับผมเป็นชุดหน้าเหล็กของ TWI นะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีเขาขึ้นนะครับผมตัวนี้รับนะครับผมกับตัวไฟหน้า ตัวนี้ก็จะสั่งพิเศษนะครับเพราะแท้งกันกระแทกเนี้ยสั่งเป็นสีแดงนะครับห่วงลากจูงเป็นสีแดง นะครับ หน้าอยากได้หน้าเหล็กอยู่แบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมเลยตัวนี้รับนะครับกันชนที่ไฟด้วยนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมไฟจะเป็นไฟ LED นะครับผม LED reflector แผง LED จะอยู่ด้านข้างนะครับส่องเข้าไปที่โคมทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัว C clamp ขนาดใหญ่ตัวนี้ก็จะมีปิดเปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย แล้วไฟ C clamp นะครับผมตัวนี้ของตัวกระจังเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ C clamp แล้วขีด Mustang 3ขีดนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford Mustang เขา นะครับแล้วก็มานะครับผมที่ด้านข้าง ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กของ AA นะครับผมล้อแม็ก AA ตัวนี้นะครับผมก็เป็นลบ offset -18 นะครับเป็นล้อ offset -18 ตอนนี้ ยางเป็นยางดีเซนติ275/55 R20 ตัวนี้ก็จะเน้นนะครับผมเป็น RT นะ RT ก็จะเป็นดอกยางใหญ่นะครับตัวนี้จะมีการยก2นิ้ว ล้อแม็กเท่ๆลายหล่อๆนะครับขีดก้านวายแดงนะครับผมขีดก้านแดงนะครับผมคันนี้เท่ๆหล่อๆตัวคิ้วล้อตัวนี้นะครับผมก็จะนะครับผมก็จะทำให้น้องก็คือเป็นแบบ ฟันเฟืองนะครับเป็นรูปฟันเฟืองนะครับผมเป็นรูปฟันเฟืองให้กับน้องเขานะครับก็สามารถเลือกได้นะครับตอนนี้ก็ทำพิเศษให้กับน้องเขานะครับ บันไดนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นบันไดค่ะแบบมีไฟนะครับ GWI ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกับกันชนด้านหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟเวลาเราเปิดเห็นไหมครับ ราวหลังคาตัวนี้ก็เป็นราวหลังคาด้านบนนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ตัว roll bar เหล็กนะครับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กเป็นของ Outlander ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกนะครับผมแล้วก็ไฟถอยด้วยนะครับที่ด้านบน roll bar ตัวนี้จะเป็นทรงปืนกลนะครับผมแล้วก็มีที่เหยียบขึ้น เอาของสัมภาระต่างๆนะครับ ส่วนไฟนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นไฟ Full LED เลยครับเห็นจากด้านข้างด้วยนะครับ เป็นไฟ Full LED ของเดิมก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นโคมแดง แต่เนี้ยเราทำเป็นโคมสีดำนะครับผมคันนี้ผมก็จะไม่ได้ติดชุดครอบนะครับผมเพราะว่าเป็นการโชว์ไฟ นะครับเท่ๆหล่อๆเลยกระบะท้ายตัวนี้เป็นทรงใหญ่นะครับ จะไม่ได้มีโลโก้ ตัวนี้เราจะเน้นเป็นทรงใหญ่นะครับ ให้กับน้องเขานะครับฟอนต์ FORD ตัวนี้ก็จะเป็นขีดแดงนะครับผมแล้วก็ตัว คำว่า Ranger เป็นอะคริลิกก็ใส่สีแดงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือกันชนเหล็กตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟ เวลาเราถอยนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นนะ มีไฟที่ roll bar ไม่พอนะครับผมตัวนี้ก็ยังมีไฟที่กันชนท้ายด้วย แข็งแรงทนทานนะครับ ห่วงลากจูงตัวนี้ก็เป็นสีแดง แล้วก็ที่เห็นในคลิปผมประจำเลยก็เป็นตัวชุดลากเรือ ถามว่าลากได้จริงไหมนะครับ ใส่ลากได้จริงนะครับผมแต่ว่าเราใส่ด้วยความสวยงามก็คือเท่อยู่แล้ว นะครับผมชุดลากเรือตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วต่อมานะครับผมมาที่สติกเกอร์ด้านข้างนะครับผมตัวนี้ก็เลือกลายได้นะ อยากได้สติกเกอร์ลายไหนตัวนี้สีดำนะครับ ตัดด้วยสีแดง มีคำว่าฟอนต์คำว่าฟอร์ดแล้วลูกค้าก็เน้นเป็นตัวกระทิงนะครับผมที่เห็นหลายๆคันนะครับ แต่งเหมือนคันนี้เลยเป็นลายของกระทิงเขานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมภายในนะครับคันนี้เป็นยังไงบ้าง ภายในตัวนี้นะครับโทนจะเป็นโทนสีดำตัวนี้ก็จะมีเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ตัว หน้าจอนะครับขนาด 8 นิ้วตัวนี้ก็เติมน้ำมันให้กับน้องเขาเต็มถังเลยนะครับ พรุ่งนี้รถสไลด์จะมารับนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอกลาง ขนาด 10 นิ้ว เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีระบบ auto start stop ด้วยนะครับคันนี้ เป็นเบาะหนังนะครับผมมาจากโรงงานเลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ Ford Ranger นะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมยินดีนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมก็มาดูคุยเงื่อนไขนะครับ อยากได้ข้อเสนอยังไง ลูกค้าจะเห็นหน้าผมวันเดียวนะครับ ก็คือวันรับรถนะครับลองพิสูจน์กันได้นะครับผมคันนี้ลูกค้าที่บอกไปนะครับผมลูกค้าเนี่ยสั่งตรงมาจากเกาหลีลูกค้า น้องเขาทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับผมแต่ว่าคันนี้จะให้ผมไปส่งนะครับผมที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางพรุ่งนี้นะครับขึ้นรถสไลด์นะครับ ลองดูว่าจะขึ้นรถสไลด์ หรือว่าจะให้ขับไปส่งก็ได้นะครับคุณอยู่ใกล้แค่ไหนเราก็ไปส่งนะครับผมพิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับ ในช่องทางออนไลน์สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ